สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองศูนย์สี่จอย
สวัสดีค่ะ
Channel หนูน้องมิมมี่เด็กหญิงพลินทินางาวงศ์
หนูน้องเรนนี่ เด็กหญิงเรนิตาแก้วรัตน์ พวกเราอยู่ชั้นอนุบาลสอง ห้องสัจจะบารมีค่ะ
หัวข้อข่าววันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีการพับถุงพลาสติกที่ใช้แล้วค่ะ
เพื่อนๆทุกคนรู้หรือไม่คะว่าถุงพลาสติกที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้สามารถพับเก็บแล้วนำมาใช้ได้อีกครั้งค่ะ เพื่อช่วยลดปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
โดยการพับถุงพลาสติกที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่มีหลายวิธีและสามารถช่วยลดขยะเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
วันนี้พวกเรามีวิธีการพับถุงพลาสติกที่ใช้แล้วมาแนะนำในรูปแบบที่หนึ่ง การพับถุงพลาสติกแบบสามเหลี่ยมค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งให้ใช้มือรีดถุงให้เรียบแล้วพับครึ่งถุงพลาสติกตามแนวยาวให้ใช้มือรีดถุงแล้วพับครึ่งอีกครั้งค่ะ
จากนั้นพับมุมก้นถุงให้เป็นรูปสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆจนถึงปากถุง และพับส่วนที่เป็นหูหิ้วสอดเข้าไปไว้ในช่องสามเหลี่ยมที่พับไว้ก่อนค่ะ
เห็นไหมคะการพับถุงพลาสติกแบบสามเหลี่ยมไม่ยากเลยค่ะพวกเราขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดขยะด้วยการนำถุงพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ค่ะ
ไว้มีโอกาสหน้าพวกเราจะมาบอกวิธีการพับถุงพลาสติกในรูปแบบต่างๆอีกนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถหาวิธีการพับถุงพลาสติกในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ